สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ผม มาทำคลิปนะครับเพื่อ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องใน ชุมชนพี่น้อง ที่ได้มีส่วนช่วยติดตามหาน้องไหมทองคือน้องหมาของเรานะครับ ก็ กระท่อมชมจันทร์ channel นะครับเราก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณนะครับในนามของ กระท่อมชมจันทร์แล้วก็ในนามของลุง <coughs> ลุงอ่อนจันทร์นะครับกับป้าเปียกนะครับซึ่งเป็นเจ้าของน้องหมาไหมทอง นะครับเนื่องจากว่าเขาได้ ออก หลงบ้านออกจากบ้านแล้วก็หลงป่าไปนะครับเพราะบ้านของเราอยู่เป็นสวนแล้วก็อยู่ติดกับ ป่ากับห้วยนะครับ เขาออกไปเล่นตามธรรมดาแต่ว่า ช่วงหน้าฝนเนี่ยหญ้ามันขึ้นรกแล้วก็มีต้นไม้ขึ้นเยอะนะครับเวลาเขาเข้าไปในป่าแล้วเขาก็เลยพลัดหลงกลับมาบ้านไม่ได้ กลับมาแต่ลูกลูกของเขานะลูกของเขาชื่อน้องสมายนะครับเป็นลูกของไหมทอง ลูกสมายกลับมานะครับคือเขาหายไปตั้งแต่วันที่สามสิงหา นะครับ แล้วก็ จากนั้นเราก็ติดตามทุกวันนะครับแต่ว่าเราก็คิดว่าเขาไม่ไปไกลขนาดนั้นเนาะที่ระยะทางที่เขาเขาออกเขาไปก็หลายกิโลนะครับ ที่เราได้พบน้องก็ประมาณ ห้าหก กิโลนะครับห่างจากบ้านของเราที่น้องหายออกไปนะครับ ก่อนอื่นก็อยากจะขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่พบเห็นนะครับมีน้อง น้องรุ่งคนหนึ่งนะครับเขาก็ได้เจอน้องตั้งแต่วันที่ประมาณวันที่สี่นะครับ วันที่สี่แล้วก็น้องก็ได้ลง ข่าวคราวไปทางสื่อ ออนไลน์ไปทาง Facebook นะครับก็เลย ทางเพจ วารินชำราบนะครับเพจวารินชำราบนะครับ ก็ได้ช่วยออกติดตามน้องอีกนะครับติดตามทางเพจเนาะก็ลงข่าวในโลกโซเชียลนะครับก็ ลงข่าวไปนะครับเราจริงๆเรามาเจอข่าวคราวนี่ก็หลายวันแล้วนะครับน้องหายไป เกือบประมาณเป็น ลงข่าวลงเฟซลงไลน์อะไรไปลงไปทาง YouTube นะครับพูดถึงน้องไหมทอง ก็ ก็ทำให้การเริ่มต้นการหาน้องไหมทองนะครับก็เริ่มต้น มาเรื่อยๆนะตั้งแต่วันที่สามนะเราก็เริ่มมีข้อมูลมีเบาะแสต่างๆที่เขาน่าจะไปยังไงมายังไงเราเห็นภาพน้องเขาส่งมานะครับส่งรูปมาให้ดูนะพอดีก็เป็นเพื่อนทางไลน์ทางไลน์ก็ส่งรูปให้ดูนะครับก็เลยได้เห็นว่าเป็นน้องจริงๆนะครับหลังจากนั้นเพจต่างๆก็ช่วยนะครับผอ.มาโนชนะครับเจ้าของสถานีวิทยุ หนึ่งร้อยห้าจุดเจ็ดห้า นะครับ มิตรมวลชนหรือส้มปลาน้อยนะครับก็ลงข่าวช่วยประกาศตามหาน้องไหมทองและผู้ใหญ่บ้าน คำยางและพี่น้องในชุมชน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหรือกรรมการหมู่บ้านก็ช่วยกัน คนในชุมชนก็เป็นที่รับทราบนะครับ ก็เลยกระจายข่าวไป จน มาถึงนะครับมาถึงวันที่ ที่ผ่านไปวันที่ยี่สิบสามนะครับวันที่ยี่สิบสามนะครับเป็นวันที่เรา ทราบข่าวน้องนะครับทราบข่าวน้อง นะจากโทรศัพท์โทรมากลางคืน ก็ประมาณ สองถึงสาม ทุ่มนะเขาโทรมาบอกว่าพบน้องไหมทองแล้วก็เอาน้องไหมทองมาดูแลไว้ สองสัปดาห์กว่าๆแล้วนะครับ ก็ไม่ไกลนะเป็นหมู่บ้านที่ ฟากถนนสี่เลนระหว่างอุบลพิบูลเนี่ยนะฮะ อยู่จุดตำบลโพไซนี่แหละนะครับก็เขาอยู่ทางคุ้มวัด ปทุมวัน วนารามนะครับก็อยู่ ขึ้นไปทางเหนือ ไปทางเหนือไม่ไม่อาจจะเฉียงเฉียงเหนือนิดหน่อยนะครับ ก็เลยติดตามไปนะครับไปรับน้องนะครับก็เจอน้องโอ้น้องก็ดีใจมากเลยนะครับพอเราไปถึงที่น้องอยู่นะครับก็เปิดประตูรถยนต์ลงไปเนี่ยเขาก็วิ่งขึ้นรถเลยแล้วก็วิ่งมาหาเรานะครับมาดมมา ดีแสดงความดีใจนะครับนั่นคือไหมทองนะฮะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยอยากมาทำคลิปนี้ขอบคุณผู้ดูแลน้องไว้ด้วยนะครับดูแลไว้อย่างดีนะครับผู้ที่ช่วยออกติดตามหาทำข่าวทำ ลงข่าวลงข่าวไปนะครับก็จนได้เจอน้อง นะน้องกลับมาอย่างปลอดภัยก็ไม่มี บาดเจ็บอะไรนะคนที่เขาเอาน้องไปดูแลเขาเข้าใจว่าน้องอาจจะตกหล่นจากรถนะครับเขาเขาไม่รู้ว่าน้องหลงทางไปนะ ก็ เขาก็สงสารก็เอาไว้ก็ถ้าเกิดไม่มีใครไปเอาก็แสดงว่าน้องไหมทองก็ยังโชคดีที่เขามีคนดูแลมีคนเอาไปเลี้ยงดูไว้นะครับแต่ว่าสุดท้ายนะครับเมื่อเรา ลงข่าวคราวพี่น้องช่วยกันนะพี่น้องร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องนับว่าเป็นทุก ฝ่ายที่ผมได้เอ่ยไปแล้วนะถือว่าเป็นผู้ที่มี เป็นผู้มีพระคุณแล้วก็เป็นผู้ที่ได้แสดงความจริงใจในการช่วยออกติดตามหาน้องไหมทองจนประสบผลสำเร็จนะครับ น้องได้กลับมา บ้านนะครับวันที่ยี่สิบสามนะ ยี่สิบสามประมาณ สองสาม ทุ่มนะครับเราไปรับน้องมา ก็รวมเวลาน้องก็ก็หายไปหลายวันนะครับรวมแล้วก็ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ วันพอดีแต่ที่น้องหายไปเพราะว่าเขาหายวันที่สาม นะวันที่ยี่สิบสามก็เจอนะฮะก็ถือว่าเป็น เป็นความโชคดีของพวกเราที่เป็น เจ้าของนะครับที่ได้เลี้ยงน้องไหมทองมาตั้งแต่ ตั้งแต่พูดง่ายๆถ้า ตั้งแต่เขาเล็กๆลืมตานะครับก็เอาเอามาเอานมให้กินนะมาเลี้ยงน้องปอยลูกสาวนะครับเขาเป็นคนที่เอาน้องมาเลี้ยงแล้วก็เราก็ช่วยกันเลี้ยงจนเขาโตนะครับจนเขามีลูกชุดหนึ่งนะครับลูกของเขาก็โต ลูกก็ประมาณอายุหนึ่งปีแล้วนะครับ ไหมทองเนี่ยอายุเขาก็ประมาณสักสองปีกว่าๆนะครับก็ถือว่า วันนี้ก็เลยคลิปนี้ก็อยากจะมาขอบคุณนะขอบคุณทุกท่านที่ช่วยติดตามหาน้องไหมทองและขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับของกระท่อมชมจันทร์ channel ที่แสดงความห่วงใยแล้วก็ให้กำลังใจในการติดตามน้องนะ คลิปนี้ก็อยากจะบอกทุกท่านนะครับว่าเราได้ น้องไหมทองกลับมาแล้วนะครับได้มีความ ทำให้ครอบครัวเรามีความสุขแล้วก็น้องไหมทองก็มีความสุขเขา พูดได้เขาคงจะ พูดเขาคงจะดีใจที่เราไปรับเขาเพราะว่าน้องตอนตอนหายไปใหม่ๆเขาก็ไปอยู่ที่ถนนไป มองหารถที่จะผ่านมา อาจจะเจอรถที่เราผ่านไปนะน้องก็ไปอยู่ที่ถนน สองสาม วันนะไปรอเจ้าของ นะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับก็อยากขอบคุณ เอฟ ซี อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ที่ดูแลอุปการะน้องเอาไว้จนเราได้น้องกลับมานะครับคลิปนี้ก็อยากจะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกท่านนะครับก็แจ้งให้ทราบว่าเราได้น้องไหมทองกลับคืนแล้วนะครับขอบคุณครับสวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ